ปัญญพร บ่แม่นเฮาหูหรือบ่ นะครับบ่หูเฮาจำบ่ได้คือกันลืมไปหมดแล้วลูกน้อยเฒ่ามาแล้วลืมหน้าลืมหลังผู้เฒ่าแล้วว่าถามแม่แล้วเด้อ แล้วว่าถามพ่อพ่อยก็ได้ แล้วว่าโอ้เฒ่ามาแล้วลืมหน้าลืมหลังแล้วว่า กับกินเขาแล้วแล้วว่าบ่ได้กินแล้วว่า โอ้ยผู้เฒ่ามันเป็นจังซั่นหรอกพ่อก็เลยว่าแม่นี่ล่ะ นะครับเมื่อเช้ามันจะโผล่ว่าเขาไปกินเขาแล้วบ่เราว่า ครับเอายางมาที่นี่เมื่อไหร่โอ้ตัว เป็นยังก็พอลืมนะว่า โอ้ยจะบอกหยอกคนพ่อจะไม่บาปไม่กรรมด้วยแม่เด้อแต่ผมบอกกับพ่ออยู่นี่เนาะขอบคุณขอบคุณเดือนนี้เป็นเดือนวันแม่นะแม่เนาะนะครับพ่อยังไปยังไม่บาปไม่กรรมด้วยแม่เด้อ ขอบคุณขอบคุณนะครับสมุนสอนพี่น้องของเรา ตอนนั้นผมบวชไปอยู่อำเภอนี่นะครับบ้านโพนทองนี่อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลเนาะแม่เนาะไปบวชเรียนอยู่ตรงนั้นแม่เลยเราไปสอบบาลีสอบอยู่วัดกลางอุบลเนาะแม่เนาะเดี๋ยวเราไปซื้ออยู่วัดที่แม่เลยนะครับมาผู้สาวอยู่วัดที่ นะครับเวลาเป็นครูไม่เป็นครูอยู่สุรินทร์แม่นะครับมามีพัญญาก็อยู่สัตว์เมืองใหญ่อยู่กับหลวงปู่เครื่องเนาะแม่เนาะขอบคุณขอบคุณกับพี่น้องของเรา สาธุชนจากใกล้ๆนะแม่นะที่เดินทางกันมาขอบคุณขอบคุณครับ จาก 12 เป็นคณะที่ 13 14 ของเรา จาก นะครับคุณนิตยานะครับ สมอาจนะแม่เนาะ จากอำเภอกันทรักษ์50 บาทจากนั้นคุณคำตา คำมงคุณของเราจากกันทรักษ์100 บาท นางปราณี นะครับผลมีของเราพูนหรือผลเนาะพูนมีนะลูกเนาะจากกันทรักษ์100 บาท นางจันทร ทศจันทจรนะลูกเนาะนะครับ ราสิงหาน นะครับจากกันทรักษ์นะครับสัมเข่งของเรา100 บาทนะลูกเนาะขอบคุณขอบคุณนะครับชื่อก็ดีนามสกุลก็ตามนะลูกเด้อถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ บ้านบอนใหญ่ตำบลโพชัยนะแม่เนาะ ที่นาน้องจัดงานบอนแม่เนาะ กับฉลองอุโบสถ มีโอกาสจะไปบอกไก่แม่เยอะได้บ้าง ขอบคุณกับพี่น้องของเราที่เดินทางกันมานะครับจากนั้นคุณสมหมายสุวรรณเนาะแม่เนาะ สุวรรณอะไรไหม สุวรรณจัว นะครับจากกันรักของเรา100 บาทนะครับนาง พรจิตแก้ววงศาจากกันรัก20 บาท